โฮปเวล โอ้ต้องทำเรื่องโฮปเวลเหรอ ไม่ค่อยถนัดเรื่องศาลเรื่องคดีซะด้วย ลองดู
อย่าเพิ่งกลับจะได้ไหม กอดอีกหน่อยจะได้ไหม ยังไม่อยากให้เธอไป ไม่รู้เป็นไร เหมือนกัน อยากหยุดเวลาเอาไว้ หยุดมันไว้แค่นั้น แต่ก็คงได้แค่ฝัน สุดท้ายต้องยอมให้เธอไป อาจเป็นเพราะฉันหลงรักเธอ เธอทำให้ใจละเมอ เหมือนใจจะหลุดจะลอย พูดจริงๆไม่ได้ประดิษฐ์ประดอยกลิ่น